นาราซีดีเลิกกันแต่ไม่เคยคบกันความสัมพันธ์มันยังไงนะเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับอ่ะเรื่องราวของนาราและซีดีเนาะคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตอย่างเรานี่งงใช่ไหมครับว่านาราให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าไม่เคยคบกันแต่ภาพในโซเชียลต่างๆมันก็สื่อถึงการคบกันมาตลอดซึ่งซีดีก็ออกมาถามว่าอ้าวบอกว่าไม่เคยคบกันนี่มันยังไงก็เลยเป็นประเด็นใหญ่โตว่าสรุปคบกันหรือไม่คบกันแล้วก็มาแถลงข่าวตลอดว่าไม่เคยคบกันแล้วก็พอสักพักหนึ่งก็แถลงว่าเลิกกันหรือยังไงเพจต่างๆแล้วก็โซเชียลต่างๆก็งงกันไปหมดนะครับพอนาราให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยคบกันแล้วก็มาเลิกกันซีดีก็บอกว่าอ่ะยังไงนารามาอธิบายสิซึ่งคำอธิบายก็น่าจะประมาณนี้ครับว่าอ่าเขาคบกันนั่นแหละแต่ว่าการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยอาจจะไม่ประกาศว่าคบกันแต่รูปที่ลงหรือว่าความสัมพันธ์ที่เห็นกันทุกคนเห็นก็มันก็ดูได้รู้ครับว่าไปไหนด้วยกันมี skinship กันนู่นนั่นนี่มันก็ดูคนเรามันก็รู้ว่าคบกันแต่บางทีเพื่อนกันแบบสนิทกันมากๆมันก็ skinship กันได้มันก็เลยแบบเฮ้ยสนิทกันจนแบบไปไหนด้วยกันบ่อยๆหรือเปล่ามันมีนะคู่ดารานักแสดงศิลปินหรือว่าคนสาธารณะเยอะแยะที่แบบบางคนคิดว่าคบกันหรือบางคนโดนจับจิ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันหรือก็เล่นแค่เล่น moment น่ะเล่น moment ให้คนแบบว่ามามาแบบมาตามมาเป็นมีมเฉยๆมันก็มีไงมันก็เลยอาจจะเป็นคำถามตรงนี้ใช่ไหมทุกคนคือเราสงสัยอ่ะแต่ว่าถ้าพอซีดีออกมาพูดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้สงสัยยิ่งกว่าเดิมว่าสรุปแล้วจริงๆซีดีเนี่ยหมายถึงว่าคบกันแต่ทำไมถึงนาราถึงพูดว่าไม่เคยคบกันใช่ไหมล่ะอ่ะสมมติว่าถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วแบบแค่สนิทกันมากเล่นกันได้ขนาดนั้นหรือว่าเล่นมีมเฉยๆมันก็อาจจะไม่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาใช่ไหมครับซีดีก็เลยแบบอยากได้คำอธิบายจากนาราเงี้ยว่าอ้าวสรุปมันยังไงอ่ะมันยังไงก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงนะแต่ผมเข้าใจ feel ว่าการที่ประกาศว่าคบกันเงี้ยกับคู่คู่หนึ่งแฟนคลับที่รับได้ก็มีส่วนหนึ่งแต่อาจจะน้อยแฟนคลับที่รับไม่ได้ว่ามีลูกมีครอบครัวมีแฟนแล้วก็อาจจะเลิกติดตามไปเพราะว่ามันรู้สึกไม่เสน่หาเท่ากับคนไม่มีคู่ใช่ไหมแต่ว่าต่างประเทศเขาอะจะไม่ไม่ค่อยติดเรื่องนี้เท่าไหร่ว่าอาจจะมีลูกมีครอบครัวหรือว่ามีแฟนเขาก็จะติดตามผลงานเพราะว่าอืมรักในตัวศิลปินและผลงานมากกว่าแต่ถามว่าแฟนคลับต่างประเทศมีไหมที่แบบเลิกติดตามไปเพราะว่ามีแฟนมีครอบครัวแล้วก็ก็เยอะมันก็แล้วแต่มุมมองเนาะแต่ก็อยากให้ดูที่ผลงานมากกว่านะครับชื่นชอบที่ตัวตนของเขามากกว่าแต่ส่วนตรงของนารากับซีดีตรงเนี้ยเหมือนความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามาบอกว่าไม่เคยคบกันทั้งที่เอ่อคบกันอ่าเราสรุปได้อย่างนั้นว่าจริงๆแล้วเขาคบกันแต่พอมาพูดอย่างนั้นซีดีก็เหมือนกับว่ารู้สึกไม่พอใจส่วนหนึ่งเพราะซีดีเขาเป็นแบบว่าแบดๆหน่อยอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าตอน แสดงความรักต่อกันมันอาจจะไม่ได้ bad อย่างนั้นมันอาจจะน่ารักเป็นส่วนที่ชอบกันอยู่แล้วแล้วก็ พอให้สัมภาษณ์ที่ไม่ตรงกันก็เลยมีข้อสงสัยขึ้นมาที่จะถามกันซึ่งอาจจะถามส่วนตัวแล้ว มันไม่ได้เคลียร์ก็เลยมาถามผ่านสื่อผ่านโซเชียลต่างๆโดยเฉพาะสมัยนี้มันอะไรๆมันก็โซเชียลไปหมดใช่ไหมล่ะ เออมันก็เลยเราไม่ใช่นาราเราไม่ใช่ซีดีเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีประเด็นอะไรกันยังไงบ้างระหว่างคบกันดีกันแค่ไหนและพอมีปัญหากันมันมีปัญหามากน้อยแค่ไหนมันเลยมีเหตุปะทะกันตรงนี้แต่ถามว่ามันปะทะกันแรงไหมมันก็ไม่ได้มีความรุนแรงหรือมาสาดโคลนอะไรใส่กันเขาแค่ตั้งคำถามมาเฉยๆว่าเอ๊ะ การที่มาบอกว่าไม่ได้คบกันนี่คืออะไร แค่นั้นนะครับส่วน เอ่อเรื่องราวในคำตอบจะเป็นยังไงต่อเนี่ยมันก็ มันก็ตอบได้ทุกทุกด้านนะนะว่าอาจจะพูดเพราะเอ่อรักษาภาพลักษณ์ตรงนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ ซีดีก็บอกว่าเอาแล้วภาพที่ เราไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เป็นยังไงล่ะมันก็ต่างมุมมองกันเนาะ ก็ ก็ขอให้เคารพเอ่อพื้นที่ของทั้งสองคนด้วยแล้วกันนะ อยากให้เคารพสิทธิส่วนบุคคลกันเยอะๆครับต่อให้เขาเป็นบุคคลสาธารณะศิลปินดาราก็ตามเนาะไม่ว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรเราก็ แสดงความคิดเห็นได้ครับแต่อย่าไปบูลลี่ toxic หรือว่านู่นนั่นนี่ใดๆคนเรามันผิดพลาดบางจุดได้หรือเข้าใจผิดได้หรือว่าคิดต่างมุมมองได้ มันก็ เป็นอะไรที่เกิดขึ้นบนโลกนี้เสมออยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรารู้จักให้เกียรติกันในการ แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์หรือ กล่าวถึงบุคคลต่างๆเราก็ จะรู้สึกว่าคนนั้นมี mindset ที่ดีอะไรประมาณนี้ถามว่าคนสมมติผมพูดออกมาหรือใครพูดออกมานาราซีดีพูดออกมา มันมีคนชอบและไม่ชอบเสมอนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเออก็ไม่มีเจตนาทำร้ายใครอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะ ใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะเคยเห็นโมเมนต์ยังไงหรือว่ามีมุมมองอื่นที่รู้ข้อมูลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้ในนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์สุภาพเหมือนเดิมคอมเมนต์อย่างสุภาพให้เกียรติกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม พี เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ